ให้ดูกันชัดๆสวยงามมาก นี่ฝักฝักที่ผมเพาะไว้ ฝักที่ผมเพาะไว้ นี่ครับนี่ฝัก ฝักที่เพาะไว้ เพาะไว้เอาแต่ต้นดอกสวยๆมาเพาะผสมกันเอามาผสมกัน ผสมกันแล้วเพาะแบบธรรมชาติ นี่ ผมจะ ผสมเกสร แล้วเพาะเพาะเมล็ดแบบธรรมชาติ เพื่อให้ไม้คงความเป็นไม้ป่าไอ original ดั้งเดิม นะ อ่ะต้นสวยๆงามๆเนี่ยนะ ดู สมบูรณ์แข็งแรง ไร้ที่ติไม่มีแผลเลย ต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่มีที่แตะก็เยอะ มีโรคก็ ก็มีใบจุดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่ลุกลามฮะ แต่ก่อนเนี่ยมีเยอะกว่านี้ขนาดใช้สารเคมีสารเคมี ยาดูดซึมก็ยังเอาไม่อยู่แต่ก่อนนะ แต่ก้อนนี้เนี่ยก้อนนี้ดอกดกเหมือนกันอันนี้ช่อละสามดอกเหมือนกันเนี่ยออกดอกข้อละสามดอกตัวนี้เป็นไม้พันธุ์ดี อันนี้เป็นสายลุงเขมร สายลุงเขมรเล็กๆแบบนี้น่าจะเป็นลูกครึ่งไทยเขมรนะ ครับ อันนี้อืม อืมสากกระเบือ ช้างนี่ก็ อันนี้หน่อยมันตากแดดแดดส่องแดดเปลี่ยนทิศ ถอดใบ ไอ้ต้นที่ไม่ถอดใบก็มี แต่โดนแดดเลยไม่ค่อยงาม ไปดูต้นนี้นี่ไม่โดนแดด ต้นนี้งามอ่าช้างต้นนี้งามเพราะไม่โดนแดดแดดช้างไม่ค่อยชอบแดด ชอบร่มลำไร แต่พวกนี้เนี่ยพวกแววแววมายุราเนี่ยชอบชอบแดดเนี่ย เนี่ยตากแดดงามแววมายุรากับเอื้องคำเนี่ยตากแดดงาม อันนี้สายหลวงฟิลิปปินส์ อายุประมาณสามปีสามปีสี่ปี ประมาณสามปี อันนี้ฟิลิปปินส์นี่ก็ฟิลิปปินส์ อันนี้ผมเอฟได้มาจากชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นป่าแต่ผมดูลักษณะแล้ว ผมว่าเป็นสายหลวงฟิลิปปินส์มากกว่า เพราะลักษณะไม่เหมือนป่าแต่ผมก็เอามาเพราะผมซื้อมาไม่กี่บาทเอง กระถางนี้ผมซื้อมา มาเปลี่ยนกระถางใหม่ผมซื้อมาร้อยเดียวให้ค่าขนมเอเจ้าของบ้าน ตัวนี้นะก็งามสายหลวงฟิลิปปินส์นี่เลี้ยงง่าย เพราะเขาชอบความชื้นสูง เดี๋ยวจะพาไปดูแตงเมื่อวานนะความแตกต่างแตกต่างจากเมื่อวานแตงเมื่อวาน แตงที่พ่นน้ำหมักเมื่อวานใบเขียวขึ้นมากและต้นสูงมาก สูงกว่าเมื่อวานเยอะเลย ต้นสูง อันนี้ที่ไม่ได้พ่น เดี๋ยวผมจะตะแคง ตะแคงกล้อง ตะแคงได้ไหม ตะแคงไม่ได้ เพื่อจะให้ดูความเขียวแตกต่างกันยังไง ตะแคงไม่ได้ นะ อันนี้เหลืองๆหน่อย อันนี้ใช้ปุ๋ยเหมือนกัน ใช้ปุ๋ยพร้อมกัน ปลูกพร้อมกัน แต่ต้นเล็กกว่า เพราะไม่ได้ใช้น้ำหมัก แล้วใบออกจะออกเหลืองๆ ดูใบเหลืองๆ ใบเหลืองๆ อันนี้ใบเขียวทุกต้น เขียวเข้ม เขียวเข้ม แต่มีแมลงมากินบ้าง เพราะผมไม่ได้ฉีดยา แมลงอันนี้กินทั้งกล้วยไม้ด้วย แมลงไอ้ ตัวหาอะไรตัวเหลืองๆคิ้วๆเนี่ย อืม ไม่อยากฆ่ามันหรอก ไม่งั้นใช้สารเคมีแล้ว ฆ่ามันเดี๋ยวฆ่าตัวเองทางอ้อมด้วยนะ เขียวมาก และโตไว อืม อันนี้ปลูกทีหลังนะ ปลูกซ่อม ปลูกทีหลังเป็นอาทิตย์ อันนี้หวานไว้ เดี๋ยวจะแยกไปปลูก มะละกอหวานไว้จะแยกไปปลูก อันนี้ต้นปลูกซ่อม ปลูกเสริม คือพื้นที่มันว่างอะเสียดาย จะปลูกให้มัน อันนี้ ดู เหลือง ไม่ได้พ่นน้ำหมักเหลือง นี้เขียวและต้นใหญ่กว่า เอาให้ดูแบบเปรียบเทียบกัน ขนาดดูขนาดต้นเปรียบเทียบกัน อืม นั่นแหละ เปรียบเทียบกันชัดๆไปเลย ทั้งความใหญ่ความเขียว โตไว ต่างกันชัดเจน ฝรั่งก็งาม ลูกดกแต่ยังมีเพี้ยอยู่เพราะผม ไม่ได้ใช้อะไร ใช้แต่น้ำหมักนะ แต่น้ำหมักเพิ่งพ่นไปเมื่อเช้า เออพ่นรอบสองเมื่อเช้าเนี่ยพ่นในน้ำหมักไล่แมลงพ่นไปแล้วก็ฝนก็มาตกใส่ล้างล้างออกไปหมด นี่ ต้นนี้เป็นโรคนะ เป็นโรคมา มานานแล้ว เพิ่งใช้น้ำหมักไปก็เริ่มเขียวขึ้นเออ ทุเรียน แต่ก็ดีอยู่แต่ต้นกะเพราเนี่ยแต่ก่อนเหลืองมาก ตอนนี้เขียว เขียวปิดเลยครับ ต้นกะเพรา เขียวงามอวบสมบูรณ์มากกะเพรา อันนี้เป็นกะเพราป่าเก็บมาจากภูเขาเขาอีด่าง นี่มาดูต้นถั่ว อันนี้ถั่วฝักยาวคือเขียวมาก เนี่ย เนี่ย เขียว เขียวสมบูรณ์ เขียวอ่อน งามโตไวนะ เมื่อวานต้น เนี่ย เมื่อวานต้นยังสูงไม่เท่าไอ้ สูงไม่เท่าเชือกเลย วันนี้สูงเท่าเชือกแล้ว โตไวมาก อืม อันนี้ปลูกที่หลังนะ ปลูกที่หลัง ในล้อรถ ปลูกหลัง หลายวันอยู่ สองสามวันนี่แหละ สองสามวันนี่ครับ ตรงนี้มันมีหญ้าเยอะ ผมเลยไม่ได้ปลูก มันก็ ไล่ๆกัน แต่ดูความสมบูรณ์ความเขียวของมัน มันโตไวมาก ดู โตไวสมบูรณ์แล้วมัน มันงามมาก ไม่เป็นโรค อืม ครับ แต่ไอ้พริกที่ผมไปฉีดเมื่อวานน่ะพริก ไอ้พริกไอ้ จาคี ไอ้น้องคีนะ ที่ไปพ่นให้มันเมื่อวานมันก็ อันนั้นรากมันมีปัญหามันก็จะเหลืองๆอยู่ มันจะเหลืองๆบ้าง ก็ใช้เวลาสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะอาการน่าจะดีขึ้นใบน่าจะเหลืองเนี่ยผมจะมาถ่ายรีวิวให้ดูวันหลังครับ วันนี้ก็ ก่อนดูกล้วยไม้กับถั่วเออ ถั่วงามมากเขียวสมบูรณ์โตไว ผมใช้แค่ปุ๋ยเอ่อปุ๋ยสูตรสิบห้าธรรมดานะ ใช้ปุ๋ยไปวันก่อนนะ สองวันที่แล้วนะใช้พร้อมกันทั้งหมดแหละกับแตงอ่ะ แล้วก็น้ำหมักใช้เมื่อวานเนี่ยวันนี้เนี่ยครบยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าๆตอนนี้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วทำไมมันเขียวเร็วขนาดนี้ก็ดูสิครับ มันเขียวแล้วมันใหญ่เร็วขนาดนี้ อันนั้นมันเหลืองๆฮะ อันนี้คือต้นใหญ่ที่สุดของไอ้ที่พ่นน้ำหมักนะ ต้นใหญ่และเขียวที่สุด อันนี้ต้นใหญ่ที่สุด มันก็ต่างกันอยู่ต่างกันเยอะเลยนะอืม ต่างกันเยอะครับ ดินก็ดินธรรมดาครับเนี่ย ดินมีหินลูกรังมีอะไรธรรมดาเนี่ยดินธรรมดาดินทราย ดินทรายผสมลูกรังนะ แล้วผสมดินทามด้วย อีสานเขาเรียกดินทาม อืม คนบ้านเฮาเนาะ เฮ้ เขียวต้นใหญ่โตไว ไม่ได้เอาไม้บรรทัดมาวัดนะ ได้คืบหนึ่งนะ วันนี้ได้คืบหนึ่งนะต้นสูงที่สุดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เตะยาวขนาดไหนนะ เหยียดสุดแล้วนิ้วมือเออ เออได้คืบหนึ่งเออ อืม อ่ะ นี่ วัดดูแบบไม่ง่ายอะ เออไม่ง่ายทำอะไรทำไม่ง่ายทำให้มันยุ่งยากครับง่ายง่าย ง่ายในใจความ แต่มันมีสิ่งที่ ประหลาดอีกอย่างหนึ่ง นี่ ไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้คือมะเขือมะเขือเพาะไว้ตั้งนานแล้วเอ หญ้ามันกบเพิ่งจะถอนออกแล้วเอาออกมาปลูกใหม่มะเขือเนี่ยกำลังฟื้นตัว นี่ คือกิ่งชมพู่ ผมมาปักบังแดดมะเขือเบี้ยมะเขือ ปักเพื่อบังแดดเนี่ย นี่ กิ่งชมพู่งอกแตกกิ่งใหม่ครับ ถ้าแตกยอดใหม่แบบนี้คือกำลังแตกรากเนี่ย นะ ผมพ่นน้ำหมักลงไปเลยน้ำหมักพ่นน้ำหมักนะ แล้วมันแตกยอดเนี่ยแตกทุกต้นเลยเนี่ยที่เสียบเสียบไว้เนี่ย เสียบไว้เพื่อบังแดดแต่ก่อนมันมีใบใช่ไหมเอายอดยอดยอดกิ่งชมพู่มาเสียบไว้มันมีใบ ใบใหญ่ ทีนี้มันแตกยอดใหม่มานี่คือเกิดเนี่ย เนี่ยชำชมพู่แบบไม่ง่ายเลยไม่ต้องไปเอตรงไปตอนอะไรมันยากเลย แบบนี้ตัดกิ่งออกมาเสียบใส่ถุงอ่ะ งอกเกิดขายได้เลยง่ายนี่ไม่ใช่ต้นเดียวนะดูดิ นี่ก็กิ่งชมพู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่กิ่งชมพู่แตกยอด อ่าถ้าแตกยอดนี่คือแตกรากมีรากครับ นี่ นี่มะเขืออันนี้มะเป็นมะเขือพันธุ์ใหญ่นะ ลูกละ ลูกละโอ้ลูกลูกใหญ่กว่ากำปั้นนะใหญ่กว่ากำปั้น ใหญ่ประมาณเนี้ยนะ ลูกใหญ่ประมาณเนี้ย อืม มะเขือพันธุ์ใหญ่ มะเขือพันธุ์โบราณพันธุ์ใหญ่ อืมกำลังกำลังงามยังไม่ได้ถอนหญ้าเลย น้ำหมักเข้าไปเขียวปิดกำลังฟื้นตัว เพราะว่าไอ้ที่หวานหวานไว้ที่ผมหว่านไว้นะมันหญ้าหญ้ามันกบมันเลยไม่งาม หญ้าโตกบ มีเม็ดผักชีด้วยเสียดายผมก็หว่านหว่านหว่านเล่นๆไปแต่มันผิดหลักการต้องถอนออกวันหลังว่างๆก็มาถอนผักชีออกผักชีลาว ต้องถอนผักชีลาวออก มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วครับแต่ก่อนร้ายใจบ้าง อืม ก็ เดี๋ยวจะให้ดูกะเพรานะ กะเพรานี่เขียวเขียวงามสมบูรณ์มากปลูกใหม่เหมือนกันนะครับ กะเพราปลูกใหม่ถอนมาปลูกใหม่รากก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเจริญเติบโตงอกงาม นี่สะระแหน่สะระแหน่ต้น สะระแหน่ต้นหอม นี่เขียว ผมเก็บเก็บทุกวันเนี่ยผมชอบกินลาบกินอะไร หรือเออทำขนาดต้มมาม่าผมยังใส่เลย เขียว ต้มมาม่าใส่สะระแหน่หอม นี่พริกเขียวมากเพิ่งเด็ดยอดทิ้งเมื่อเช้า ผมเด็ดยอดทิ้งเพื่อเขาจะให้เขาแตกยอดเยอะๆจะเออ จะได้ดกๆลูกจะได้ดกๆอันนี้ เออหอมหอมปีผักชีไปเรื่อย เพิ่งปลูกใหม่เอาเออเอาที่ซื้อมาจากตลาดละตัดใบเขาทิ้ง แล้วเอาโคนมาปลูกใหม่ เกิดแล้ว ครับเนี่ย นึกอะไรไม่ออกแล้วไม่รู้จะพูดอะไรก็ อ๋อยังมีที่อยากจะให้ดูอีกอยู่ พาไปดูเออ พาไปดู ขนุน ขนุนเนี่ยงามมาก ที่แรกนี่ใบเหลืองนะขนุน ต้นหลังบ้านยิ่งงามมากกว่านี้ใบใหญ่งาม แต่ก่อนใบเหลือง คือใช้น้ำหมักแล้วใบไม่เหลืองแล้ว เพราะตรงนี้มันชื้นมากเนี่ยมันใกล้น้ำมันชื้นมาก รากจะเน่ามีปัญหา แล้วใช้กับบอนก็ดีนะบอนปลูกใหม่นี่นี่บอน บอนปลูกปลูกใหม่ไว้เยอะอยู่อันนี้คือบอนเนี่ยบอนกินได้นะบอนทูน ทูนเรียกทูนเออทูนอะไรนะทูน ใช้กับบอนก็ดีนี่ดู ดูเสน่ห์จันทร์นี่ไม้ใบครับไม้ใบอ๋อที่เด็ดกำลังฮิตเลย ใบเขียวเลื่อมเลยครับเลื่อมเป็นมัน <laughs> ดูใบเขียวเลื่อมมันผมไม่ได้เออไม่ไม่ได้ดูแลอยู่พักหนึ่งใบก็ออกเหลืองๆนิดหนึ่ง มีขอบเหลืองๆแต่ใบใหม่มามัน อันนี้ไม่ได้ปลูกนะไอ้เขาเรียกอะไรก็ เทียบนิมิตอะวางทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย วางทิ้งไว้ก็เกิดพวกนี้มันง่ายวางทิ้งไว้ เทียบนิมิตนะวางทิ้งไว้ก็งอกนะ อันนี้ยัดใส่กระถางอันนี้จิ้มไว้ จิ้มไว้ก็งอก ไอ้บอลอันนี้ทิ้งไว้เฉย วางทิ้งไว้เฉยก็งอก ไม่ใช่งอกธรรมดางอกงามด้วย จิ้มทิ้งทิ้งไว้ งอกหมด นี่เสน่ห์จันทร์ ใบมันเงา ใช้แล้วใบมันเงาเงาแวบ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวนึกอะไรออกเดี๋ยววันหลังถ้ามันงามขึ้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกหรือถ้าไม่งามก็จะถ่ายให้ดูอีก สวัสดีครับ